สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธี นึ่ง เนี่ยค่ะ มันเทศนะคะ เป็นมันเทศ มันเทศญี่ปุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ให้ให้อยู่ได้นานนะคะ อันนี้เป็นมันเทศที่แม่ แม่แฟนนะคะเขาเขาปลูกค่ะ แล้วเขาก็อันนี้เขาห่อมาให้ค่ะ เป็นการเก็บรักษา อย่างหนึ่งนะคะ เอาไว้ให้มันแบบอยู่ได้นานนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดู วิธีนึ่งกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะ มาล้างนะคะ อันนี้เล็กจัด ล้างดินออก เขาก็ขุดแล้วก็ห่อห่อหนังสือพิมพ์ไว้เลยค่ะ ไม่ได้ล้างแล้วก็ห่อนะคะห่อแล้วก็เวลาเราจะ เอามานึ่งแล้วก็ค่อยล้างเนาะ ค่ะในเขาบอกว่า กินมันเทศเนี่ยช่วยลดความอ้วนด้วยนะคะ แต่ว่าเราต้องกินช่วงเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ ลดความอ้วนยังไงในเมื่อมันเป็นแป้ง เขาบอกว่ามันเป็นแป้งเชิงซ้อนนะคะ complex carbohydrate อะค่ะ ซึ่งปล่อยพลังงานช้า แต่มีกากใยมากทำให้เรารู้สึกอิ่มค่ะ แล้วก็ อืม มันจะไม่ไปสะสมตามเอวตามสะโพกของเรานะคะ แล้วก็ทำให้ตับอ่อนแข็งแรงด้วยค่ะ ก็ประมาณร้อยกรัม ร้อยกรัมหนึ่งขีดเนาะ ก็จะมีประมาณ เอ่อเก้าสิบแคลอรี่ค่ะ ก็คือกินกินนิดเดียวเราก็รู้สึกอิ่มแล้วค่ะ แถมอิ่มนานนะคะ มันก็เลยลดความอ้วนตรงนั้น เออโอเค เอ่ออย่างต่อไปเขาบอกว่าช่วยป้องกันมะเร็ง อันนี้ก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระพวกวิตามินอะไรเยอะนะคะ ก็จะมีพวกโฟเลตพวกธาตุเหล็กอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะพวกเอ่อเบต้าแคโรทีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
ค่ะเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะตัด ประมาณนี้เนาะ อันนี้ใหญ่ไปก็ ครึ่งหนึ่งนะ
ก็ เอ่อ ดีต่อระบบขับถ่ายค่ะ อันนี้อันนี้ confirm ค่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่สุกค่ะ
เพราะว่าเอ่อ
เสียดายเนาะ
กินทีไรก็ระบายดีทุกทุกทีเลยค่ะ เหมือนเป็นบอกว่าเป็นเหมือนยาระบายล้างพิษอะค่ะอืม
นี่เป็นมันเหลืองนะคะเป็น
เพราะว่ามีเส้นใยอาหารเยอะเนาะ
สีเหลืองมันจะมีสีม่วงกับสีเหลือง
แล้วก็มันก็จะมี
อันนี้จะมีเบต้าแคโรทีนสูงนะคะ
เซลลูโลสในใยอาหารเพิ่มปริมาณ มันจะเพิ่มปริมาณ
ดี แต่ที่ของกินก็มีประโยชน์
อุจจาระของเราอะค่ะ แล้วก็ขับถ่ายได้ดีนะคะเร่งการเคลื่อนไหวของทางเดินอาหารนะคะ
การตัดมีประโยชน์มากค่ะเดี๋ยวจะ เล่าเรื่องประโยชน์ให้ฟังนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นซึ้งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปนึ่งค่ะ ใส่ซึ้งประมาณนี้เนาะประมาณนี้แหละพอ นี่ก็จะเป็นดำๆนิดหน่อยเนาะมันเป็นด่างๆไม่ปลูกเองอะเนาะแล้วไม่ได้ใช้สารเคมีใช้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ปลูกแบบบ้านๆเนาะกินเองทานเอง ก็ตัดออกนะ เปลือกมันมีประโยชน์นะคะต้อง บางทีคน ลอกออกเนาะ ก็ตัดตัดที่มันดำๆออกค่ะ แล้วก็นี่ก็ได้ เดี๋ยวเวลาเรากินแล้วก็ตรงไหนไม่ดีเราก็ลอกออก โอเค เดี๋ยวไปนึ่งกันแล้วค่ะ ก็หม้อซึ้งแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้ยี่สิบนาทีประมาณประมาณสี่สิบนาทีนะคะสี่สิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เนี่ยค่ะสี่สิบนาทีก็ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเอานี้จิ้มจิ้มดูนะคะ เนี่ยค่ะ พอดีเลยค่ะ มันไม่แข็งตรงกลางเนาะนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เอ่อนึ่งหลายครั้งแล้วใช้เวลาประมาณนี้มันก็โอเคอ่ะ ก็เลย ก็เลยชอบประมาณนี้ค่ะ มันไม่นิ่มมาก ไม่ไม่สุกมากค่ะ ทีนี้ว่าถ้าเราจะถ้าเราจะเอาไปเหมือนเป็นมันมันเผานะคะ ที่นี่เขามันเผาไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นแบบต่างจังหวัดจริงๆมันถึงจะเผาได้ อันนี้พอดีถ้าถ้าเป็นที่บ้านแม่เผาได้ค่ะ แต่ที่นี่มันเผาไม่ได้ เราก็อยากกินเนาะ บางทีเราอยากกินเนาะ เพราะว่าไปซื้อเขาเนี่ยมันแพงมาก หัวหนึ่งเนี่ยค่ะ สามร้อย ร้อยกว่าบาทอะค่ะ สามร้อย สองร้อย สามร้อย ถ้าเป็นยิ่งถ้าเป็นรถ รถขายนะคะ ประกาศตามหมู่บ้านเนี่ยไปสามร้อยกว่าเยนนะคะ ร้อยกว่าบาทอะค่ะ แต่ถ้าเป็นในซูเปอร์ก็ประมาณสองร้อย แล้วแต่ขนาดของหัวค่ะ เราก็จะเอามันเนี่ยค่ะ ไปเข้าไมโครเวฟอะค่ะ ก็เวฟสักประมาณ เอ่อ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ขนาดเนาะ สิบนาที ห้านาทีอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะได้มันเทศเผานะคะ เหมือนคล้ายๆมันเผาอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่อร่อยเหมือนเผาจริงๆหรอกเนาะ แต่มันก็ใกล้เคียงอะนะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เอ่อ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ